Fotile เตาแก๊สนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ กับรูปล่อยแก๊สที่มาถึง ห้า รูพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆที่มีในท้องตลาดการที่มีรูปล่อยแก๊สถึง ห้า รูนะครับจะช่วยให้แก๊สของคุณออกอย่างสม่ำเสมอ แล้วไฟก็จะสม่ำเสมอนะครับทำให้ประหยัดแก๊สแล้วก็ความร้อนที่สม่ำเสมอจะทำให้การปรุงอาหารคุณออกมาอร่อยและน่ารับประทานมากขึ้น และพิเศษกว่านั้น มากับระบบความปลอดภัย สิบสอง จุดไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอกที่เห็นอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวว่าเด็กจะมาหมุนเล่นได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีแก๊สรั่วข้างในยังไงทุกจุดปลอดภัยแน่นอนนะครับผม และยังมากับขาตั้งตรงนี้ที่คุณเห็น อันนี้เป็นเหล็กกล้าอย่างดีนะครับ ทนทานแน่นอนไม่ต้องกลัวมีรอยขีดข่วนหรือถลอก พิเศษกว่านั้นที่คุณเห็นนี่ไหมผิวสวยๆแบบนี้นะครับ เป็น tempered glass นะครับ ดูเป็นกระจกแบบนี้แต่เขาบอกว่าแข็งแรงทนทานมาก ทนทานขนาดไหนผมบอกได้เลยว่าเขากล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับผม ยังไงก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันนะครับ Fotile ครับ